สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิกวันนี้ก็มาเจอกันนะคะ เช่นเคยกับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางลาวพัฒนานะคะ ในงวดของวันที่ สิบสาม นะคะ วันนี้วันที่ สิบสาม นะคะ แต่ชุดนี้เป็นของชุดที่ผ่านมานะคะ ของวันจันทร์นะคะพี่ๆเนาะก่อนไปรับชมนะคะ น้องเอสก็ฝากคำเตือนเช่นเคย แนวทางตัวเลขได้มาจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิด รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ เสียดายนะคะ ให้เด่นที่สอง หก เก้านะคะ มาทุกตัวเลยนะคะ ฟันวิ่งลูดที่สองนะคะ แต่ตัวเจาะของน้องแอดนะคะ ไม่ได้เจาะ ไม่ได้เจาะเก้าหกนะคะ พี่ๆเนาะเสียดายมากๆเลยนะคะ เจาะสองหกนะคะ แล้วก็เจ็ด เจ็ด เก้าเจ็ดนะคะ พี่ๆเสียดายที่ไม่ได้เจาะให้นะคะหกเก้านะคะ ให้เป็นตัวเด่น แล้วก็แตกสามตัวนะคะ พี่ๆงวดที่ผ่านมาผลที่ออกเลขบนนะคะสอง สองหกเก้านะคะ น้องแอดเข้าเลขโต๊ดนะคะ พี่ๆสำหรับสามตัวที่ให้ไปเม็ดเดียวนะคะ แต่สูตรนี้น้องแอดไม่ได้ลงให้นะคะ งวดที่ผ่านมาก็ต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ ชุดสรุปไม่ได้ลงให้เนาะสำหรับแนวทางลาวนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมสูตรหนึ่งเม็ดเดียวก็ปังเหมือนกันนะคะ งวดที่ผ่านมานี้ให้หกกับสองนะคะ มาทั้งสองตัวเลยนะคะ ตัวเด่นแล้วก็วิ่งลูดที่สองนะคะ ก็มาในเอ่อสองห้านะคะพี่ๆสองของเรานะคะ เดี๋ยวมาตามต่อเลยนะคะ พี่ๆเลขตารางนี้ก็เข้าดีนะคะ งวดนี้ งวดที่ผ่านมาเข้าสามตัวตรงนะคะสอง หก เก้า แล้วก็ห้าสองนะคะพี่ๆต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้ามีเสียงแทรกหรือว่าไม่ชัดเจนยังไงน้องเอสทำงานควบคู่ไปด้วยนะคะ พี่ๆต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ เดี๋ยวมาตามวันนี้เลยนะคะ พี่ๆฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะสำหรับแนวทางลาววันนี้นะคะ เด่นที่หก เก้า สี่นะคะ ชุดสรุปนะคะ ฟันวิ่งรูดหกนะคะ น้องเอสคิดว่าหกน่าจะเดินต่อนะคะ ถ้าไม่เดินต่อก็ลองวิเคราะห์เก้ากับสี่ดูนะคะพี่ๆชุดเน้นมีหก สี่ หก ห้า สี่ เจ็ด เอ่อ เก้า ห้านะคะพี่ๆกันไปที่ห้า เจ็ดนะคะ เม็ดเดียววันนี้ให้เก้า หก สี่นะคะ แล้วก็หก สี่นะคะสำหรับ เม็ดเดียวนะคะ ในตารางของเราก็จะเน้นไปที่หกกับสี่นะคะ มีเก้ามีห้ามีเจ็ดจับคู่จับวินได้นะคะ สำหรับแนวทางวันนี้ขอให้ปังๆรวยๆนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ